สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนตกหนักบางแห่ง ทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และก็อ่าวไทย ประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาตอนบน ประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็สิเห็นได้ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าก็มีเมฆปกคลุมเป็นส่วนหลาย เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นพบกลุ่มฝนตกกระจายบริเวณจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็เมืองเลยนะครับ รวมถึงบึงกาฬเล็กน้อย เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับ พบกลุ่มฝนตกกระจายบริเวณจังหวัดบึงกาฬ นครพนม และก็สกลนคร มื้อนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ และก็นครพนม อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงกลางคืนใกล้เช้า คาดหมายไว้ที่ 24-26 องศาเซลเซียส ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก รวมทั้งดูแลสุขภาพช่วงนี้เอาไว้นำนะครับ ครับ สำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน